สวัสดีเพื่อนๆทุกคนผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ CatCASTer ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะน้ำไม่ได้จะมาแนะนำเกมมา cast เกมหรืออะไรนะคะ แต่ว่าน้ำจะมาขอแนะนำนะคะ โครงการเกี่ยวกับทางด้านของ e-sport นะคะ ชื่อโครงการนี้มีอยู่ว่า e-sport Project หรือชื่อย่อว่า ETP นั่นเองค่ะ โปรเจกต์นี้นะคะจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำการเปิดโอกาสให้กับกลุ่มคนที่เป็น Gamer หรือว่ามีความแบบสนใจในการเล่นเกมนะคะ ได้เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาฝึกฝนฝีมือตัวเองนะคะ โดยที่เราจะทำการจัด Tournament โดยคัดเลือกเกมที่ได้รับการยอมรับในวงการของ e-sport มาก่อน สอง เกม นั่นก็คือ Dota ทู กับ Overwatch นะคะ ก็คือว่าในลักษณะของโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปิด Tournament ที่เป็นคล้ายๆกับการแข่งขันลีกเก็บแต้มเป็นประจำ แต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยเว็บไซต์ยังอยู่ในช่วงของ Close Beta นะคะ ก็จะยังเป็นการ test โครงการอยู่ และก็คาดว่าจะเปิดเร็วๆนี้ภายในเดือนมีนาคม อ่ะวันนี้น้ำจะมาแนะนำวิธีการเข้าร่วมนะคะ ว่าถ้าเราอยากจะลองมาเป็นส่วนหนึ่ง อยากจะมาฝึกฝนตัวเอง อยากจะมาสร้างมาตรฐานให้ตัวเอง พัฒนาตัวเองไปเนี่ย เราจะสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ยังไง เริ่มต้นที่เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ค่ะ e sport project dot com นะคะ e-sport เติม s นะ แล้วก็ project dot com ลิงก์มีอยู่ข้างล่างใต้คลิปนะคะ ตรง description อ่ะพอเข้ามาถึงหน้าเว็บปุ๊บจะเป็นแบบนี้ ก่อนที่เราจะล็อกอินเราต้อง register ก่อนสมัครนะคะ ลงทะเบียนอ่ะเดี๋ยวน้ำก็จะพิมพ์ไปเลยอ่ะใส่ชื่อจึ๊บอ่ะนามสกุลพิมพ์ไปเลยนะคะ Steam ไอ ดี นี่ก็คือจะเป็นของเกม .a นะคะ Dota ทู ก็คือตรงกดปุ่มเพิ่มเพื่อนเนี่ย เราสามารถที่จะดูหรือหน้าโปรไฟล์เราอะค่ะ หน้าโปรไฟล์เราก็จะมี Steam ไอ ดี ของเราอยู่ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ ถัดมาค่ะ username ตั้งชื่อ น้ำก็เอาชื่อ channel ไปแล้วกันเนาะ เสร็จแล้วกดเช็ค อ่า มันก็จะบอกว่า username นี้สามารถใช้งานได้นะ password ค่ะ ตั้งไปเลย confirm password พิมพ์ให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ Facebook ยู อาร์ แอล นะคะ อันนี้ขอเป็น Facebook ที่ใช้งานได้จริงนะ เพราะว่าจะมีการติดต่อสื่อสารอะไรกันผ่านทางนี้ได้นะคะ แล้วก็ใส่ Facebook ของเราเข้าไป จากนั้นก็กด submit ง่ายๆค่ะ แค่นี้มันก็จะ confirm มาให้มุมซ้ายบนนะคะ ว่าเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะ username คืออะไร password คืออะไร จากนั้นก็เข้าไปหน้า login page อ่ะน้ำก็จะพิมพ์ไปตาม username กับ password ที่น้ำใส่เอาไว้ ตกลงอ่ะอย่างนี้นะคะ ก็คือเข้ามาปุ๊บมันก็คือจะมีการยืนยันไว้แล้วว่าเราได้สมัครนะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครขึ้นมาว่าให้รอแบบเหมือนกับยังไม่สามารถใช้งานได้ติดต่อแอดมินอันนี้คือให้รอสักครู่นะคะ ไม่ต้องตกใจไป หรืออาจจะให้รอแบบว่าอ่ะสมัครทิ้งไว้ตอนกลางวันตอนกลางคืนกลับมาเปิดอะไรเงี้ยให้แอดมินยืนยันก็จะขึ้นหน้านี้มา ทีนี้เดี๋ยวน้ำจะเข้าไปลงรายละเอียดนะคะ ในโปรไฟล์ของเราก็คือจะแบ่งเป็น Dota ทู กับ Overwatch ถ้าใครเล่นทั้งสองเกมก็จะลงสองเกมก็ได้ หรืออาจจะเลือกเกมที่เราถนัดกว่าอ่ะสมมุติว่าน้ำจะลงให้ดูทั้งสองเกมแล้วกัน เริ่มกันที่ Dota ทู ก่อนนะคะ เอ็ม เอ็ม อาร์ เอ่อของน้ำมันเท่าไหร่วะ น้ำก็จำไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่าพอดีช่วงนี้ไม่เล่นนานอ่ะสมมุติว่าน้ำจำได้ว่า อันนี้น้ำก็คิดว่าไม่แน่ใจนะ เราใส่เป็นไอ้ที่เราเล่นบ่อยๆแล้วกัน ของน้ำก็จะประมาณ สองพันแปดร้อย ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ช่างมันก่อนนะคะ ถ้ามันเด้งขึ้นมา โปรไฟล์เกมเนี่ย ให้เราเลือกรูปนะคะ อย่างนี้ ให้เราไป capture มาจาก เดี๋ยวน้ำจะ preview ให้ดูแป๊บหนึ่ง Open อ่ะ มันคือรูปนี้นะคะ ให้เราไป capture มาจากข้างหน้าตัวเกมอะค่ะ กดดูโปรไฟล์ แล้วมันก็จะเข้าหน้านี้ ก็เราก็ไป cap มา พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บ เราก็เอารูปนี้ค่ะมาใส่เข้าไปตรงนี้รูปโปรไฟล์เกม ฮีโร่ประจำตำแหน่งค่ะ เขาก็จะแบ่งเป็นสี่ตำแหน่ง ไม่ต้องซีเรียสนะสำหรับคนที่อาจจะมีฮีโร่ไม่ครบเงี้ย แล้วก็ใส่ตัวที่เราคิดว่าเราพอเล่นได้ เพราะเดี๋ยวพอไปเลือกเล่นจริงๆ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ ไม่ได้มีการแบบผูกมัดอะไร สมมติ offlane ใส่มิดานน่าเงี้ยอะ mid lane ใส่ซุด <laughs> จริงๆเกมนี้น้ำเล่นแต่ support เลยนะบอกตรง carry น้ำก็จะเล่นได้แค่แบบ เล่นไม่ค่อยได้เลยดีกว่า แล้วก็ support support นี่เล่นเยอะมาก เล่นได้หมดเลย ก็อ่ะเลือกตัวที่เรามั่นใจสุดใส่ลงไปนะคะ Witch Doctor อ่ะสำรองนี่คือไม่บังคับค่ะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แล้วอาจจะอ่ะสำรองหนึ่งน้ำใส่เป็น Lion อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เราเนาะใส่ก็ได้ อ่ะใส่ใส่ไปก่อน สมมติใส่ไม่ครบ อ่ะใส่ไปแค่นี้ จากนั้นเราก็กดเพิ่มข้อมูลเข้าไป อ่ะเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถที่จะมาแก้ไขโปรไฟล์ในภายหลังได้นะคะ สมมุติเราจะแก้ไขข้อมูลก็แก้ได้หมดเลย จะเป็น เอ เอ็ม อาร์ รูปโปรไฟล์จะไม่ต้องแคปใหม่ก็ได้เนาะ เราก็จะมาแก้ไขฮีโร่อะไรยังไงก็ตามสะดวกแค่นี้เอง สมมุติเราเสร็จแล้ว แล้วก็แก้ไขข้อมูลเรียบร้อย ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ปุ่มลงทะเบียนแข่งขันเนี่ยจะไปพูดถึงกันอีกทีนึงนะคะ ในภายหลัง อันนี้จะเป็นการกรอกข้อมูลก่อน ถัดมาค่ะของ Overwatch Profile Competitive ของน้ำตอนนี้รู้สึกจะอยู่ที่ หนึ่งเก้าแปดห้า หรือเปล่า ประมาณนี้ แล้วก็รูปโปรไฟล์นะคะ เช่นการไป print screen มาจากหน้าเกมได้เลย นี่น้ำเปิดให้ดู ของน้ำน้ำใช้รูปนี้ก็คือ อ่ะ Open อันนี้นะคะคือรูปโปรไฟล์นะ ไม่ใช่ไปแคปไอตัวกลมๆที่เราใช้มานะคะ อันนี้คือเป็นรูปโปรไฟล์ อันนี้อย่าระวังสับสนนิดนึง พอเราเลือกปุ๊บ Battle Tag ค่ะ ก็จะเป็นชื่อเราใช่ไหม Crazy Cat ครับ เจ็ดแปดแปดสี่ แบบนี้ อ่า จากนั้นฮีโร่ประจำตำแหน่งนะคะ Offensive ก็เลือกที่เรามั่นใจไป Offense น้ำอาจจะเล่นหลายตัวก็ไม่เป็นไร ก็เลือกตัวที่เราคิดว่าเราเล่นมั่นใจสุดเข้าไป พอเดี๋ยวเราไปเล่นจริงเราก็เปลี่ยนกันได้อยู่ดี อ่ะ อันน่ะแบบนี้นะคะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วก็เพิ่มข้อมูล โอเค สามารถแก้ไขข้อมูลภายหลังได้นะคะ อันนี้ก็สมมุติในการแข่งขันเขาให้เลือกฮีโร่หลักที่จะใช้ อ่ะนะอาจจะเลือกซาเลียแล้วกัน แล้วก็ถัดมาจะเป็นอะไรดีจังแรดก็ได้ อ่ะ อันนา อ่ะ เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็เพิ่มข้อมูลเข้าไป เลือกฮีโร่เรียบร้อยแล้ว แบบนี้นะคะ พอตอนแข่งจริงเนี่ย เชื่อว่าเราไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเลือกตามนี้นะคะ สามารถไปปรับเปลี่ยนได้ โอเคค่ะ แค่นี้เอง การลงทะเบียนนะคะ เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ e-sport Project นะคะ ทีนี้น้ำจะขอแนะนำวิธีการติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ สามารถเข้าไปที่ เว็บไซต์นะคะ ไม่ใช่เว็บไซต์ขออภัย Facebook Page ค่ะ e Sport เติม S นะคะ เว้นวรรค Project นะคะ ก็จะเข้ามาที่เพจนี้ ซึ่งเพจนี้เนี่ยจะมีแอดมินคอยให้ข้อมูล ถ้าใครสนใจสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถทัก inbox เข้าไปที่เพจได้เลยค่ะ รวมถึงเพจก็จะมีการอัปเดตข่าวสารอย่างเป็นประจำนะคะ เกี่ยวกับการแข่งขันของ e-sport Project เอง แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ทัวร์นี้ยังจะมี caster นะคะ คอย standby เพื่อที่จะพากย์เกมการแข่งขันในเกือบจะทุกๆแมตช์หรือเรียกว่าทุกแมตช์เลยก็ได้นะคะ ให้ทุกคนได้มีเหมือนกับคลิปที่ตัวเองเป็นผู้เล่นเป็นนักกีฬาได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะ ยังไงก็ขอเชิญชวนเข้ามาร่วมสมัครกันเยอะๆนะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา e-sport Team Project กัน แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้น้ำขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย